เกียรติก้องดำรงองค์ดำแสนสิริจันทราจอมนาคาเดชกาแห่งบาดาล อันดามันทรงสถิตบำเพ็ญญาณเกริกไพศาลลือชาพระบารมี เคียงคู่ชีวีองค์นาคีมณีจันทร์พิสุทธิ์ผ่องพันผิวงามอารามสี ดุจนางฟ้า พระบุญญาเลิศปัทภี เมตตาปราณีผู้ทรงศรี เทียม บัลลังก์ เอกองค์นาคานาคีสีบาดาลอันดามันถิ่นนี้ที่โลกกล่าวขานทั้งสองครองใจตลอดไปนิรันดร์การสมเป็นตำนานความรักและภักดี ทรงบำเพ็ญธรรมเลิศล้ำในโลกา สั่งสมบุญญาเป็นมหาบารมีเชี่ยวชัยชาติชาญปรีชาแรงฤทธีเปล่งประกายสีดังมณีงามตระการเสริมส่งเสกสรรช่วยบันดาลโชคและชัยให้สุขฉโลมใจ ลูกหลานมาขอพร